ที่พวกนายลองถามคนข้างล่างดูสิว่าเมื่อไหร่ลุงเขาจะออกอะกูไม่รู้ เออก็หวังว่าเขาจะออกนะ อย่าพูดเลยเพื่อน เดี๋ยวก็ได้ไปเที่ยวที่ฮ่องกงหรอก เรามาหาหนังโป๊ดูกันดีกว่า ฉันขอดูด้วยสิ ได้ทางนายมีอินเทอร์เน็ตหรือเปล่าเดี๋ยวแชร์ไปให้ ไม่มี ขอบคุณที่ตอบ พวกนั้นอยากดูด้วยแต่ไม่มีอินเทอร์เน็ตอะฉันอยากช่วยพวกนั้นแต่ไม่รู้จะทำยังไง อี ฮะ ฮะโอ้โหเป็นเต้าเลย เออเออ ของโคตรดีเลย ใช่เลย ดีจริง เตรียมถุงยางไว้ด้วยพวกนาย เอ๊ะอย่าแข็งไม่รู้ตัวล่ะ
ของโคตรดี
เฮ้ยจังเลยนะ
ดี
เออเอาไปเลยเอาผมไปเลย